ตอนที่2พบหน้า ดาว เราไม่ไปได้ไหมอ่ะ ยายเกลแกไม่ต้องมาเบี้ยวเลยงานเนี้ยเชียร์ลีดเดอร์คนดังอย่างแกจะไม่ไปได้ยังไงยังไงแกก็ต้องไปเสนอหน้าสวยๆของแกมาที่งานด้วย เอาจริงๆนะคือเรามีงานวันรุ่งขึ้น วันถัดไปด้วยอ่ะต้องขับรถไปนครนายกหาลูกค้า เดี๋ยวเราจะขับไม่ไหว อะไรยะข้ออ้างเปล่างานจัดวันเสาร์วันอาทิตย์แกยังต้องแหกตาขับรถไปทำงานอีกเนี่ยนะ แต่จะว่าไปนครนายกกับกรุงเทพมันก็ใกล้กันนิดเดียวข้ออ้างแกฟังไม่ขึ้นค่ะ หญิงสาวเจ้าของอายุ 29 ปี ถอนหายใจใส่เครื่องมือสื่อสาร เมื่อความพยายามบ่ายเบี่ยงของตนเองถูกเพื่อนรักวัยเรียนปัดตกไม่ยอมรับการปฏิเสธเข้าร่วมงานของตัวท็อปในรุ่นอย่างเธอ หากในรั้วมหาวิทยาลัยมีดาวคณะเป็นสาวสวยคนดัง ในรั้วโรงเรียนก็มีเธอนี่แหละที่เทียบเคียง แม้จะอยู่ในคราบเด็กเนิร์ดรักการเรียน แต่เมื่อถึงคราวทำกิจกรรม ก็เป็นถึงเชียร์ลีดเดอร์ตำแหน่งเซนเตอร์3 ปีซ้อน ไม่มีใครแย่งตำแหน่งนี้จากเธอไปครองได้สักคน ความสวยละมุนตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า เบ้าหน้าหวานหยดที่มีดวงตาสุกใสกลมโตเป็นประกาย สอดรับกับแพรขนตายาวงอน จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากบางเฉียบได้รูปกับร่างอ่อนแอนหน้าทนุถนอม ระดับสวยสดสะกดทุกองศา ไม่ผิดเลยที่จะใช้นิยามคำนี้กับเกวลิน แม้กระทั่งเวลาผ่านล่วงเลยจนอายุใกล้จะแตะ30ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ความงดงามหมดจดแบบฟ้าลำเอียง ก็ไม่ส่างลงแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม มันกลับยิ่งชวนมอง ดูร้อนแรงทวีคูณไปด้วยความแซ่บ ให้คนที่เผลอทอดมองไม่อาจละสายตาไปไหนได้เลย เข้าขั้นสวยวันสวยคืนสวยแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังเท้าไม่หลงเหลือเขาความเนิร์ด กระทั่งเพื่อนสนิทอย่างนับดาวยังต้องแซวกันตลอด ว่ายายเด็กเนิร์ดวันนั้นกลายเป็นสาวฮอตในวันนี้ ความลับที่ไม่มีใครร่วงรู้ในวันวานว่าเกวลินก็เป็นเด็กแสบคนหนึ่ง ไม่ได้เรียบร้อยอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจไปเองว่าเธอเนิร์ด ไอ้ลุคเด็กเรียน มันเพิ่งถูกปรุงแต่งมาตอนที่เธอย้ายมาโรงเรียนพร้อมกับคนเป็นแม่ ที่มีเหตุผลให้ต้องเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการคนใหม่ของโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนประจำจังหวัดนครนายก นับดาวเพื่อนรักที่สนิทที่สุด ยังไม่เคยระแคะระคาย มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่ทันรู้เห็นตัวตนจริงของเธอ ทั้งที่ไม่ได้ใกล้ชิดสนิทกัน ตรงกันข้ามเป็นคู่ปรับกันซะด้วยซ้ำยายควีนสมิตานัน ไม่รู้ทำไมเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนาน10 กว่าปี แต่ความรู้สึกที่เหมือนถูกลูบคมทำให้เสียทรง จนยายนั่นหัวเราะเยาะใส่หน้า มันยังเหมือนเพิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานสดสดร้อนร้อน การหลีกเลี่ยงไม่เจอหน้าไม่พบปะพูดคุย เป็นสิ่งที่ตลอดหลายปีมานี้เกวลินจะระแวดระวัง คอยสับรางเช็คตลอด หากงานเลี้ยงรวมตัวเพื่อนฝูงจัดรอบไหน แล้วมียายนั่นเข้าร่วมก็จะตัดสินใจได้ในทันทีไม่ต้องคิดมากมาย ว่าจะไม่ไปงานครั้งนั้น ทุกคนนะอยากให้แกมานะเกล เอาเป็นว่าฉันจะยอมขัดใจสามีขับรถไปส่งแกไปทำงานที่นครนายกในเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ยะ ไม่ล่ะ เราไม่ไปง่ายกว่า อีกอย่างนะเราไม่อยากทำให้ผัวเมียทะเลาะกัน ตามนี้นะดาว จะวางสายแล้ว เดี๋ยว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 ยายเกลอย่าเพิ่งวาง อย่านึกว่าฉันไม่รู้ทันแกนะ แกไม่อยากไปไม่เกี่ยวกับงานเลย แก กลัวเจอยายควีนใช่ป่ะ อ่ะเงียบเลยชัดค่ะ ปอดว่าเพื่อนกลัวอะไรไม่ทราบอย่าเพื่อน ไม่ได้กลัว แค่ไม่อยากเจอ มันเป็นสิ่งที่ดังวนในหัว แต่ที่ตอบตัวเองออกไม่ได้ตลอดเวลาที่ผ่านมา เพราะก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกัน ว่าทำไมถึงไม่อยากเห็นหน้ายายนั่น ทว่าคนรู้จุดที่กระตุ้นเก่งอย่างยายเพื่อนรักตัวอวบ ก็ทำให้คนสวยตัวท็อปของรุ่นถึงขั้นหนวดกระตุกไปในบัดดลเพราะถูกจี้ใจดำหากใครเก็บสถิติจดบันทึกไว้ จะรู้ว่านัดรุ่นหลายครั้งช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา หากครั้งไหนที่มีชื่อสมิตานานเข้าร่วม เกวลินจะมีเหตุติดธุระไม่สามารถมาร่วมงานได้ทุกครั้งไป เรียกได้ว่าครั้งไหนมีสมิตานันครั้งนั้นจะไม่มีเกวลิน ความสนิทกันมาตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบันทำให้นับดาวรู้จุดอ่อนของเพื่อนรัก ว่าควรจะกระตุกหนวดหล่อนด้วยการพูดแบบไหน คนสวยจะหัวร้อนจนยอมไม่ได้ นับดาวก็แค่นำมันมาใช้ในตอนนี้ เหยียดอดีตเชียร์ลีดเดอร์คนดังว่าปอดแหก กลัวคู่ปรับตลอดกาล ร้อยทั้งร้อยหล่อนก็ต้องยอมไปร่วมงานแน่นอน ก็ได้ แต่เราไปแป๊บเดียวนะ ยังไงก็อยากกลับไปพักผ่อนเอาแรงไว้ทำงานอย่ะ อ้อ อีกอย่าง แกสัญญาจะขับรถพาเราไปนครนายก อย่าลืมสัญญาของแกด้วยแล้วกันล่ะยายอ้วน อย่าแล้วเจอกันที่งานวันพรุ่งนี้นะยายผอม เสียงดนตรีในห้องจัดเลี้ยงแบบไพรเวทดังกระหึ่มอย่างคึกคัก สร้างบรรยากาศในช่วงหัวค่ำของการเริ่มงานเลี้ยงรวมตัวของกลุ่มเพื่อนวัยเรียนในมัธยมปลาย ให้ดูน่าสนุกสนาน การกลับมาพบปะสังสรรค์แม้จะมีจัดบ่อย แต่ปีนี้ก็เหมือนจะเป็นการรวมตัวของเพื่อนร่วมห้องที่มีจำนวนคนตอบรับมาได้เยอะที่สุดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มองหาใครยะคนสวย ให้ฉันช่วยหามะ อะไรยายดาว เราไม่ได้มองหาใครสักหน่อย แน่ อย่ามาเนียนนึกว่าฉันไม่รู้หรอ เพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยนะแก เจ้าของใบหน้าหวานรีบเสสายตาที่แอบชำเลืองมองยังประตูทางเข้าอยู่บ่อยๆ กลับมามองหน้าคนเจ้าเนื้อที่ยิ้มกลิ่มล้อเลียนไม่หยุด เกลียดคนรู้ทัน ที่ต้องแอบมองเป็นระยะ เพราะเวลาผ่านล่วงเลยการเริ่มงานมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว แต่ยังไร้ร่างคนตัวสูงในงาน ทำให้คนที่แม้ปากจะปฏิเสธว่าไม่ได้สนใจการมาของคู่ปรับตลอดกาล แต่ลึกๆแล้ว เกวลินก็รู้ว่าตัวเองอยากเห็น และก็แอบลุ้นการปรากฏตัวของอีกคน ว่าหล่อนจะเป็นอย่างไรบ้าง ความที่ไม่ได้พบเจอนาน แม้อาจมีบ้างที่แอบส่องในโซเชียลของยายนั่น แต่เมื่อได้มีโอกาสเห็นตัวเป็นๆ เธอก็อยากรู้ว่าหล่อนยังสวยบาดและดูท่าทางคุกคามกวนประสาทเหมือนเดิมไหม ก็แค่นั้นจริงๆ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ และที่สำคัญหากเลยเวลาแล้วยายนั่นยังไม่มา จะได้ปล่อยจอยสบายใจกับเพื่อนๆ และนั่งเล่นยาวๆจนจบงานไปเลย จริงๆนะ ฉันว่าพวกแกสองคนน่ะเหมือนเป็นคู่จิ้นประจำรุ่นพวกเราเลยนะ เห็นแกที่ไหนก็ต้องเห็นยายควีนที่นั่นตลอด เกลียดยังไงให้ตัวติดกันวะ ยังกับเป็นแฟนเลย ถามจริงอ่ะ <laughs> เสียงฝ่ามือบาง ตบกลางบ่าหนาของคนช่างแซวดังลั่น แข่งกับเสียงเพลงในห้องจัดเลี้ยง ฮ้อย เก็บนะยะยายบ้าตีมาได้ หรือว่าคู่จิ้นแกจะไม่มาแล้ววะคืนเนี้ย ไม่มาก็ดีนะสิ แฮะ ในที่สุดก็ยอมรับแล้วอะยายควีนเป็นจิ้นแก <laughs> เอานะอย่าคิดมากไป ไปเมาส์กับเพื่อนๆต่อดีกว่าไปกันแก ความสนุกที่ได้เมาส์มอยถึงเรื่องราวในอดีตทว่าก็มีเส้นบางๆที่คั่นไว้ไม่ได้ทำให้คนตัวเล็กรู้สึกเพลิดเพลินเต็มร้อย ก็เห็นที่จะเป็นความระแวงว่าคนชอบกลั่นแกล้งในวันวานจะโผล่หัวออกมาตอนไหน นั่นจึงทำให้ดวงตาคู่หวานแอบหน่อยเล่มองทางเข้าอยู่เนืองๆกระทั่งเพื่อนในวงบางคนที่มีอาการกึ่มจากฤทธิ์แอลกอฮอล์ออกอาการคลึกครื้นเป็นพิเศษ เริ่มหากิจกรรมง่ายๆทว่าดึงความสนใจจากทุกคนได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งเกวลิน ที่หลงลืมคนบางคนไปชั่วขณะ Truth or Dare ทำให้บรรยากาศในก๊วนคลึกครื้นหนักมากเมื่อได้ฟังเรื่องสนุกๆอันเป็นความลับของหลายคน ที่ไม่เคยมีใครได้ร่วงรู้มาก่อน ก็ค่อยๆถูกเปิดเผยความจริงออกมา เรื่องแล้วเรื่องเล่า หรือแม้กระทั่งการทำบางอย่างแผลงๆห่ามๆชวนขบขัน เรียกเสียงหัวเราะเฮฮาไม่ขาดสาย เวลาผ่านไปอย่างเพลิดเพลินจนเกวลินหมดความสนใจกับการปรากฏตัวของใครบางคน กระทั่งมีความรู้สึกเดิมๆบางอย่างที่ห่างหายไปเนิ่นนาน มันกำลังรบกวนจิตใจ และก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง จู่ๆก็รู้สึกเหมือนถูกแอบมอง ไม่รู้ทำไมในใจของเธอมันถึงเต้นตุบตับไปหมด ลุ้นหนักมากจนเผลอกลั้นลมหายใจ เพื่อจะผินหน้าไปมองทางเข้าว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่หล่อนคนนั้นไหม กับสายตาคมคู่นั้นที่ชอบลอบมองกันเหมือนครั้งอดีตในวันวานสมิตานันธนพัฒกุล เป็นหล่อนจริงๆสายตาคมกริบคู่เดิมทอดมองมาไม่ลดละ จนเป็นเกวลินเองที่ต้องก้มหน้าหลบก่อน ราวกับภาพทับซ้อนในอดีตที่มันเกิดขึ้นดังภาพจำวันวานอีกครั้ง ในอดีตยามที่รู้สึกถูกแอบจ้องมองเมื่อหันไปยังทิศทางที่เซนส์มันบอก ก็มักจะเจอหล่อน เมื่อได้มองตาก็จะเป็นคนตัวสูงที่มองสะกด ตรึงสายตาจนทำให้เธอเห่อร้อนไปทั้งดวงหน้า เมื่อไม่อาจทนได้ก็เป็นเกวลินเองทุกครั้งที่เป็นฝ่ายถอนสายตานี้ก่อนเสมอ ครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน แม้จะหลุบสายตาลงต่ำแล้วทว่ารอยยิ้มบางที่คลี่ออกให้กัน ยามเผลอประสานตา ก็ยังเป็นภาพวนวิ่งอยู่ในหัว ใหญ่นั่นกำลังเดินมาทางนี้แล้ว ท่าทางสง่า โอหังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน จังหวะหัวใจที่เริ่มตุ้มต่อม ตื่นเต้นแปลกๆจนไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ ทำให้ร่างอรชรสะดุ้งสุดตัว เมื่อมืออวบตบลงมาที่ไหล่ไม่เบานัก โอ๊ยเหม่อไปไหนคะเพื่อนตัวอยู่นี่ใจอยู่นั่นเหรอ อ้าว คู่จิ้นแกมาแล้ว สวัสดีจ้ะควีน สวัสดีทุกคน โทษทีที่มาช้านะ พอดีเราไม่ได้ขับรถมากว่าจะหาแท็กซี่มาได้ก็แบบนานเลย สนุกกันไปถึงไหนแล้วล่ะ แม้จะเป็นประโยคทักทายรวมๆไม่เอ่ยถึงใครเป็นพิเศษ แต่อดีตคู่ปรับรู้ดีว่าอีกคนต้องกำลังจ้องมองกันอยู่เป็นแน่ การคาดเดาอยากรู้ว่าสัญชาตญาณของตัวเองว่ายังสามารถทำงานได้แม่นยำหรือไม่ จึงทำให้เจ้าของดวงตาสีน้ำตาลอ่อนลอบมองไปทิศทางของเสียงแหบทรงเสน่ห์ มันเป็นดังนั้น เหมือนตามที่คิดไว้ไม่มีผิดเพี้ยน ปากอวบอิ่มที่พร่ำพูดกับคนอื่นไปเรื่อย ทว่าตาสีเข้มที่มีประกายวิบวับแพรวๆคู่นั้น กลับจ้องมองกันไม่วางตาที่เธอผู้เดียว แล้วทำไมนะไอ้ก้อนเนื้อใต้อกซ้าย เกิดจะคึก กระหน่ำเต้นรัวเป็นกลองแบบนี้ไปเพื่ออะไร นะเพื่อนๆทุกคนมากันครบแล้วฉันว่าเรามาเล่น Truth or Dare ต่อกันดีกว่า ฉันขอให้รอบนี้เป็นแกนะยายเกล แกเลือกมาว่าจะตอบความจริงหรือจะกล้าทำ Truth or Dare เราเป็นคนดูอย่างเดียวไม่ได้แล้วไงยายดาว ไม่ได้ทุกคนเล่นหมดแกก็ต้องเล่นอย่าเรื่องมากเลือกมาเร็วๆฉันเลือกแดแล้วกัน ถ้าเลือกได้จริงๆคนเอวบางก็ไม่อยากเลือกสักอย่าง เพราะเมื่อมองหน้าที่ยิ้มเจ้าเล่ห์จนแก้มแทบแตกของนับดาว ก็รู้แน่ว่า งานนี้คงต้องถูกแกล้งไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน ความกังวลหนักมากว่าหากเลือก Truth หรือความจริง ความลับบางอย่างที่เก็บงำไว้จะถูกเปิดเผยจึงทำให้ตัดสินใจเลือกแด หรือว่าการกล้าทำแทน เพื่อนๆคะใครอยากให้คนสวยประจำห้องของเราทำอะไรดีไหนลองเสนอมาหน่อย เอ๊ะ เราว่าไหนๆนะคู่จิ้นของนางก็ปรากฏตัวแล้วเราขอท้าให้ยายเกล ไม่นะ แกจะมาแกล้งฉันไม่ได้นะยายดาว ผิดไปจากที่คิดซะที่ไหน เพื่อนรักกำลังแกล้งกันอย่างไม่ต้องสงสัย
พวกเราขอท้าให้แกจูบปากกับยายควีน
เสียงเชียร์โห่ร้องด้วยความคึกคักของเหล่าเพื่อนฝูง ดังกระหึ่มเป็นแรงหนุนให้เกมนี้ ยังต้องดำเนินต่อไป เพราะมีคนอยากรับชมจุมพิตของคู่จิ้นประจำรุ่น ถึงขั้นจดจ่อรอดู
แกอย่าป๊อดละเกล ขอร้องอย่าป๊อด อย่าทำให้เพื่อนๆผิดหวัง